มันพ่อกินเยอะจัง
อืม อืม กินผักเยอะได้จะโต ยั่วยามดึกครับเอาวันดียังวันดียัง
เออ
นี่ครับ <laughs> วันนี้ก็ นะทำกันสนุกสนุกเนอะพ่อลูกขำๆวันนี้ก็เกาเหลากุ้งสด
ง่ายด้วย
น้ำปลาร้า แล้วก็คือ
มันง่ายเดียวด้วย
เอาแม่เปียวนะอ๋อนี่ทำให้หนูของหนูเป็นไก่นะหนูกินไม่ได้พ่อก็นี่เลยแซ่บๆตำกุ้งสดนะแล้วก็ผักเครื่องเคียง
เอาไก่ด้วยไหม
อันนี้หนูกินนี่เดี๋ยวมากินยั่วๆกันนะนะนะยามดึกแกะไหมพ่อแกะให้
ไม่ต้องแกะ
แกะกินเองเลยนี่ของพ่อนี่เลย น้ำปลาร้านัวๆเลย ชิมก่อนชิมก่อน
แม่ พ่อหนูโต
อืม
โอ้ย
พ่อ
อืมอืม
เป็นไง
หนูโตคนหนูกินเผ็ดๆได้ไหม
ได้ ได้ กินผักว่า
ไม่กินอ่ะ
ไม่กินหรอ อืม
หนูชอบกินอ่ะ
อืม น้ำปลาร้านัวเลยอะเปียว
เผ็ดไหมเนี่ย
อืม
เผ็ดไหมล่ะ
อืม อร่อยไหม เยี่ยมเยี่ยม
เอ้ย ไม่รู้หนูเลย ค่ะ
ว้าว
กินคู่กับผัก
กุ้ง
อร่อยอร่อย
ซีนดูดิ ซีนดูกุ้ง
กุ้งอ่ะ
อือหือ
อืม กระเทียมหน่อยกระเทียม พริกหน่อย
พริกจริง
อืม
โอ้โห
มันพ่อกินเยอะจัง
อืม อืม กินผักเยอะได้จะโต ของหนูกินไม่ได้เผ็ดเนาะ อร่อยร้านนี้อร่อย
อะไรดำๆอะไรดำๆอ่ะ
กินน้ำปลาร้าแบบน้ำลายไหล
อะไรดำๆอ่ะ พ่ออะไรดำๆ
ไหลบัวไหลบัว
อะไรดำๆอ่ะ ดำๆ
อืม พ่อแกะให้
ไม่เอาจับไม่กินดำๆอ่ะ
อืมอืมอืมเอาเนื้อมันลงอืม
พอแล้วพอแล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวหนูกินไม่หมดอีก
ไม่เห็นน้องทานข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียวอ่ะ
รสชาติจะได้อ่ะ จัดจ้าน อืม
กินหลับ กินหลับ
อืม
กินพริกหน้ามันเหม็นอ่ะ
เหมือนปลาร้าลูก
ไม่ใช่กลิ่นพริกที่หนูได้กลิ่นแต่มันกลิ่นปลาร้าเอาถึงกับยกจานหนีไปแล้วเหรอ
อืมอืม
โอ้
อืม
โหมุมนี้แล้วมัน
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
มุมนั้นแล้วมันจะหายเหม็นไหมเนี่ยไปนั่งมุมนู้นไปไปโซฟาไปลูกไป
อืม
หนูซินพ่ายแพ้กับกลิ่นปลาร้าไปซะแล้ว
จริงครับเพลินๆยามดึก ออกไปไหนไม่ได้ เซเว่นยังปิดอ่ะ
อันนี้ไม่ยังปิดนะ
เดี๋ยวมันปิดไงลูกช่วงเนี้ย น้องไปนั่งตรงก็ได้นะ
ผักเปรี้ยว
ผักอะไรมั่งอ่ะ นั่นใบอะไรนะใบอะไร
จัดไป
ตัดไปสดๆ
<laughs> ผักชีฝรั่ง
ให้ไปนั่งใกล้ๆพ่อแล้วเหรอลูก
ไอ้มันกลิ่นเหม็นอ่ะ
<laughs> ก็มันเป็นปลาร้าด้วยอ่ะ
ไก่ออกมาจากไหนคะแม่เขา
อร่อยมากครับ
ไก่
ไก่ออกมาจากไหน
เกิดจากไข่ไง
อุ๊ยทำไมมันขยะ
ส่วนลูกไม่กินละเหม็นปลาร้า
ว่าแข็ง น้ำลายแข็งจัง
ตับครับตับ
อุ้ยพ่อมีตับด้วยอ่ะ
แก้เผ็ดครับ
อุ้ยคุณพ่อมีตับด้วยนะ
แล้วทำไมจับตามทำไมจับไม่ต้องตาเพราะอะไรเนี่ย
อ๋อ
<laughs> แล้วพ่อกินพริกอ่ะเมื่อกี้
มันอร่อยนะลูกมันเผ็ด
พ่อกินเมื่อกี้พ่อโชว์กินพริกไง
ตับครับตับ
พ่อโชว์กินพริกไงลูกเมื่อกี้
ไม่เห็นน้ำตาเพราะอะไรเนี่ย
น้องไม่ไปนั่งตรงนู้นเหรอตรงนู้นดีกว่ามั้ย ตรงนี้มันมืด
เอ้าเขากินเหม็นมาละ
เหม็นปลาร้าลูก
ไม่กินเหม็นน่ะ
ไม่เหม็นหรอกนะหอมออก
กินเหม็นหึ่งเลย
อืมอืม
น้ำตาเพราะอะไรมันจากไหนอ่ะ
อืม
เผ็ดไงคุณพ่อเผ็ด ดูกุ้งดิซิลินดูกุ้งดิซิลิน
โอ้โหกุ้งพ่อชอบกินกุ้งแซ่บๆอ่ะ
โอ้ย
อืม
พ่อชอบกินกุ้งแซ่บๆ
อืม เทียบหน่อย
โอ้โห
มาดูไปดูหน้ากล้องดิเป็นแบบไหน
ดูพ่อดิดูพ่อกินผักดิ ดูพ่อกินผักดิ
โอ้โห
ไปนั่งข้างคุณพ่อสิ
เยอะก็เยอะ
จะได้ ถ่ายทานด้วยกัน
กินกันครับ สุดยอด
หมูยอหมูยอสักนิดนึงสิแก้เผ็ดน่ะหมูยอสักนิดนึง
หมูยอ
โอ้โหซิลิน หมูยอไหม
ผักเยอะมาก เอาไปบกหน่อย
สงสัยพ่อจะอ้วนแล้ว
<laughs> ใกล้ทำหน่อย
คุณพ่อทานโอ้โหทานผัก เก่ง
ใบบัวบกใกล้ทำหน่อย
แต่ว่าต้องอ้วนใหญ่ๆหมูเลย
เดี๋ยวลูก ไม่กินกับพ่อ
ไม่ไปนั่งข้าง
กินมันเหม็นกินมันเหม็นปลาร้า
อ่า เหมือนปลาร้า
ไปนั่งข้างๆพ่อสิไม่เหม็นหรอก
แม่บอกว่าให้กำลังใจพ่อหน่อย
เป็นตาแซ่บ
ให้กำลังใจพ่อหน่อยทำไงก็ซิลินก็ไปให้กำลังใจพ่อสิเพราะพ่อกินเผ็ดอยู่
สงสัยพ่อไม่เกรงใจคนอื่นเลยกินได้หมดเองนะ
สุดยอด
เผ็ดนะ
หมูยอหน่อย ดับเผ็ด
อืม ดูแล้วมันจะไม่จับเผ็ดเลยอ่ะดูดิพริกอะลูก
ตับก็มีไก่ก็มี ไก่ไหมลูก อืม
เอา
ไปสิเข้าไปนั่งห่างคุณพ่อสิ
ง่ายพ่อเปล่า
ใกล้ๆไป
เอ้ามันกินเหม็นปลาร้า
เหรอ
ตองอะไร
ทานข้าวด้วยสิลูก
ตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่กว่า
กี่ตัวแล้วเนี่ยกินไปอ่ะเป็นกอง
ห้าตัว
พ่อกินกุ้งไปเป็นกองเลยอะตอนนี้
โอ้โหไม่
โอ้
พ่อกินเป็นกำเนี่ยไม่แม่ไม่กินคนละชิ้นเลย
เชื่อมเลย
กินเป็นกำอ่ะ ถ้าพ่อกินเข้าไปพ่อต้องอ้วนแน่เลย
พริกหน่อย
อืมพ่อกินพริกอีกแล้ว
ว้าย ยอด
สุดยอดมาก เอลล่า
เจ็บด้วย
อุ้ย ถือยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
<laughs>
เล่นมันหมูเลย
ก้มหน่อย
ตับครับ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อย ว่าเราให้
ก็มันเผ็ดนะลูก
ใช่ลูก แต่อร่อยมากเลย
พ่อจะหมดไหมเนี่ยคนเดียว
ไม่ไหวหรอก
เยอะนะ
ไม่ไหวอ่ะ
เยอะนะ
ใช่ มันเยอะอ่ะ มันผักข้างล่างด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดพ่อกินเข้าไปใช่ไหมจะกลายเป็น
นี่พ่ออาบน้ำมาไหมเนี่ย
พ่อไม่อาบน้ำพ่อตัวเหมือนตื่นเลย
เหงื่อแตกเลยพ่อ
พ่อเผ็ดเหงื่อแตกเลย
มะเขือมั่ง
โอ้โหซิรินดูมะเขือ
พ่อกินไหวเหรอ
ฮะ
ก็ขนาดนะ
ดูสิ
เฮ้ยเฮ้ย
มะเขือหนีไปแล้ว
มะเขือหล่น
มะเขือนี้มะเขือเดินได้ด้วย ไม่ ไม่ได้ยิน
อร่อยมากครับ
เอาเหงื่อแตกพ่อกินเหงื่อแตก
เหงื่อแตก เหงื่อเล็ดอะ
สงสัยเนี่ยมันจะเป็นเลือดไหลออกมา
นัวนัว
นัวคืออะไรอะพ่อ
ก็เนี่ยดูพริกดิ
โหเผ็ดบาเลยอะ พ่อจะกินหมดไหมเนี่ยเพราะพ่อกินเข้าไปใช่ไหมพ่อจะตัวอ้วนใหญ่เหมือนยักษ์เลย
เจี๊ยบ เหรอ
โหแล้วน้องอ่ะน้องกินไก่หมดเลย
ไก่ติดฟัน ข้าวไก่ติดฟัน ไก่ติดฟัน
ไม่รู้ โอเค
รอดตายแล้วคืนนี้ แต่คงนอนไม่หลับอ่ะ กินกันนะครับ
ทุกคนไม่ต้องกินกันนะครับ
รู้ว่าหิวรู้ว่าหิวขนาดเซเว่นยังปิดอ่ะ
ไม่ต้องกินตามพ่อท็อปนะครับ
มีอะไรก็ต้องกินอ่ะ ตอนเนี้ย
พ่อเดี๋ยวบอกว่าไม่ต้องกินตามพ่อท็อปนะกินตามอย่างอื่น
เหรอ
เขาก็หั่นพริก
สุดยอด แตงกวา อ่า
หมดไหมเนี่ย
พ่อ
เอาเผ็ดนะ
จะกินหมดไปเนี่ย
พักก่อนก็ได้นะเผ็ดขนาดนี้ดูดิ
สงสัยก็ ตึกตอนคืนพ่อนอนไม่หลับแน่
ตัวยั่วๆ
อีกตัวนึง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กุ้งเขาตัวใหญ่
ดูซิลินดูซิลินซิลินดู
โอ้โห บาน แม่ไปเอาน้ำให้หนูกินหน่อยนะ
ซิลิน
แม่ไปเอาน้ำให้หนูกินหน่อย น้ำเปล่า
ได้เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำให้
อร่อยมากครับ
ไปดูนะ
กุ้งสดกระเทียมหน่อย
อันนี้
อันใหญ่ที่สุดในโลก
ใบบัวบก
พ่อ โอ้โหพ่อไม่เก็บอันนั้นหรอไม่เก็บนั้นหรอข้างล่าง
กินปะผักชีลาว ผักชีฝรั่ง
ไม่เก็บข้างล่างหรอ
น่าจะบอก
เก็บดิ เก็บดิ มันเหม็นปลาร้าที่มันเหม็นอ่ะ
น้อง เจ้าของอร่อยลูก
อ่ะกิน เดี๋ยวโตขึ้นหนูจะบอกว่าอร่อย
มีอะไรตู้เย็นก็ไปหาทานกันนะครับ <laughs> มาม่ากินไปก่อน ออกไปไหนไม่ได้เซเว่นยังปิดเลย
มาม่าของเราหมดแล้วนะครับ
<laughs> เอามาม่าทั้งหมดแล้วนะครับ เอามายั่วครับเอามายั่ว
อะไรคืออะไรพ่อคืออะไรคือมายั่ว
เอามายั่วให้เพื่อนๆดูไง รอบดึกรอบดึกยั่วยามดึก
โอ๊ย การลิ้นตัวเอง เจ็บ
ส่งท้ายตัวนี้ไปส่งท้ายตัวไป
ไปส่งท้ายพ่อ
มานั่งกับพ่อไป
ไปดูสิไปดู
ไม่เอาเก็บไว้
เหม็นปลาร้า
เถอะ
อ๋อเนี่ย
เธอ
น่ากินตรงนี้
อ่ะ
ทางพ่อตรงนี้
นี่ตัวสุดท้ายเนี่ย
โอ้โหซิลิน
น้ำเยอะๆเลย
พริกอะ คือตัวนี้ต้องเผ็ดมากอะเพราะพริกมันติดอยู่ตรงนั้น
น้ำเยอะๆ
พ่อไม่เห็นจริง
เด้งปึ๊กเลย
แม่งปึ๊กเหมือนควายเลย แม่งปึ๊กเหมือนควายอ่ะ
เราก็ทำมาก็เพื่อความสนุกสนาน ยามดึกก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันแบบ ให้หิวเล่น <laughs> ไม่มีอะไร
และเรื่องกดจับเลยค่ะให้หนูช่วยด้วยนะคะ
อ้าวอันนี้มาพูดนี่มาพูดกับหนูนี่มานั่งข้างพ่อ
ไปพูดตรงนี้ได้ไหม
ไม่เอา
มาพูดไป
แต่อย่างนี้เพื่อนๆจะได้ยินไหมเนี่ย
อย่างไร
เพื่อนๆได้ยินไหมอ่ะ
อย่าลืมกดจับให้หนูช่วยด้วยนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้หนูซิดินด้วยนะคะ